เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับ
อันนั่งอันนั่นอยู่ยังไม่ได้เก็บอันนี้ ว่ามันสิพากันไปนาโบสถ์ สิพาถ่ายรูปอยู่นาโบสถ์น้ำมาสั่น
เสร็จแล้วพี่น้อง คนเยอะมากนะครับวันนี้
สิพากันย่างไปนาโบสถ์ แม่ว่าสั่นซุ้มเหมือนนั่นถ่ายรูปแม่
<laughs> ตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> แก้วแก้วแก้ว พ่อเปลี่ยนชุด มืออื่นปฐมบันเทิงศิลป์ครับ มื้อนี้พ่อสมจิตบ่อทองพี่อาร์ต ลงมาช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับ
เป่าน้ำนอง
<laughs> เอาลืมอันนี้ ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ กำลังเก็บของกันนะครับ เนี่ย ใครให้ผู้หญิงมายกลังให้เนี่ย โอ้โห ใครจะกล้าทำร้ายเธอตัวเล็กๆ พี่แคนตาลูป ปาก คืนนี้เดินทางต่อนะครับ วันนี้เดินทางต่อที่ งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เช่นเก่าเช่นเดิมของเรา ปีนี้ปีที่แล้วก็ไปมาแล้วครับ ปีที่แล้วคนก็แน่นอัง หวังว่าปีนี้คนจะรักเรานะครับ น้องใครไม่รักเบิร์ดเลย ตุ๊บมากเลยวันนี้ เจอกันที่งานทุ่งนะครับ